โอ้
โอ้ย
โอ้ยอยู่สอดแจ้งเลยบ่นี่ ป้าดอีแม่ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณกำลังใจ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้แบงค์พัน ช่วยพ่อหน่อยแบงค์พันแบงค์พัน
อะไร
อะไรนะ
หอมแก้มกันบ้างคือให้กัน
หอมแล้ว เอาคนจะจ่ายเงินไม่ดูเลย หอม
เพิ่นเบิ่งบ่ทันว่าซั่น
เอาอีกแล้ว
เราต้องนั่งแบบนี้ไหม
ค่ะ
แล้วเราก็ทำแบบนี้ นี่ไง
ขอบคุณค่ะ ขอเช็ดเหงื่อให้เจ้าบ่าวหน่อยนะคะ
โอ้
อะไรอีกกับแบงค์พันเมื่อไหร่จะได้เนี่ย
เพิ่นบอกว่าให้แม่หอมพ่อคืน
หอมเพื่อนอีก พูดเบาพูดดังๆ
เขาบอกหอมแก้มอีกแค่นึงค่ะ
แสดงว่าพ่อเข้าใจผิดมาตลอด
เสียงไม่อะไรจะมาใหญ่ๆแบบนี้ อะไร อ๋อ ลูกบอกว่าไม่มีพ่อแล้วประกาศหาพ่อใหม่เลย
ไม่ใช่อะไร
อะไรคะ
เวลาที่ แอนอรดีหอมแก้มผมทีไรผมก็รู้สึกว่า ผมอยากนอนบนที่นอนทุกครั้งเลยครับ
น้ำหกเลยพี่
น้ำอะไรครับพี่แอน
ขวดน้ำนี่ก็
โอ้ นักดนตรีก็คิดด้วยเนี่ย
คิดไปใหญ่ อะไรดีๆคิดไม่ได้เลย อ๋อวันนี้นะคะความสนุกสนานยังไม่หมดแค่นี้นะคะ
ครับ
เรามีหมดแล้วเหรอฮะ อ๋อหมดแล้วยัง นะคะจริงๆเวลาเราก็จำกัดด้วยนะคะเชื่อว่าหลายๆคนคงจะติดตามเราไปในทุกๆที่ถ้ามีคอนเสิร์ตดีๆแบบนี้
ครับกราบขอบพระคุณช่อง8นะครับที่มีคอนเสิร์ตดีๆแล้วก็ได้ให้โอกาสบอย
ค่ะ
ศิริชัยแล้วก็แอนอรดีนะครับผม โอ้
โอเคค่ะ
ไม่
โอเค ขอร้อง อ๋อโอเค
เตยแนวสันได้แล้วว่ะ
โอเค โอเคไอ้
โอ้ย
ช่วงสุดท้ายก็แล้วกันค่ะกับคอนเสิร์ต นะคะในค่ำคืนนี้ ฝากเป็นผลงานเพลงที่แทนคำขอบคุณนะคะความรักความเมตตาที่มีให้กับแอนแล้วก็พี่บอย ศิริชัยในวันนี้ก็แล้วกันค่ะ
ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ
แบบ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  แบบ แบบ เย้ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมีใครเต้นได้ไหมคะ ให้ได้ว่าเสียงแคนดาวดาวให้ได้ว่าเสียงพินฮาวฮาวเพราะว่าเด็กน้อยผู้บ่าวผู้สาวผู้แก่ดอกแก่เป๊ะไปก็ต้องยับป้าจกนายมันเป็นวิธีสไตล์ของคนที่มีหัวใจมักมวนอยู่ในสายเลือด อีสานบ้านเฮางานแต่งกันยางหมอลำงานบุญพาวาสงกรานต์ปีใหม่งานบวชงานบุญฟังไปกันยางหมอลำให้แต่ว่าโตคำกับคืนไฟส่องฟ้าเป็นตะมวนเป็นตะมัน ตามเป็นแต่งไปแข่งกันอ่ะฟังไอ้ต้องมาแข่งกันแบบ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 ต้องป่าแบบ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 ต้องป่าแบบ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  ใจลารวมพลนะคะประจำมาเป็นงานผู้ใดก็มาทุกสิ่งอย่างเจ้าที่ก็มาเที่ยวงานได้แค่ตนโยกของมันเกินสถานอยู่ใน เต็นท์ ดูเอาห่างตั้งอันใจก็มีงานแต่งไปกันนั่นเป็นสถานอยู่บ้านจะมาเป็นสัวก็เป็นข้าข้าทางแข่งไปทางที่มาเป็นคนมาคนตาต้องตาต้องตาสิพาแอวหาแนวมวนแนวมวนแนวมวนชวนกันไปเที่ยวงาน ชวนกันไปเต้นที่สาน อีสานบ้านเฮางานใดก็จ้างหมอลำงานบุญพาป่าสงกรานต์ปีใหม่งานบวชงานฟังไฟก็จ้างหมอลำเอาแต่ว่าโตทำจะเป็นจะไฟต้องตาเป็นตะมวนเป็นตะมวน ลงคนนะคะประจำมาเป็นอย่างงานเพื่อให้ชาวบ้านให้ทุกอย่างเจ้าหญิงเอามาเที่ยวงานเพื่อบอกเป็นตำนานเป็นสถานอยู่ใน ฝากติดตามผลงานของเราทั้งสองคนด้วยนะคะ อีสานบ้านเฮางานใดก็จ้างหมอลำงานบุญพาป่าสงกรานต์ปีใหม่งานบวชงานฟังไฟก็จ้างหมอลำเอาแต่ว่าโตทำจะเป็นจะไฟต้องตาเป็นตะมวนเป็นตะมวน ลงคนนะคะประจำมาเป็นอย่างงานเพื่อให้ชาวบ้านให้ทุกอย่างเจ้าถิ่นเข้ามาเที่ยวงานเพื่อเที่ยวจะดูความมันเป็นสถานอยู่ใน ใจ จะเป็นสถาน อาจจะบอกให้ชัวร์จะเป็นฟ้า ไปจะได้เป็นฟ้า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 ฟ้าแอวแนวมนแนวมนแนวมนชวนกันไปเที่ยวงานชวนกันไปเที่ยว อีสานบ้านเฮางานใดก็จ้างหมอลำงานบุญพาป่าสงกรานต์ปีใหม่งานบวชงานฟังไฟก็จ้างหมอลำแต่ว่าโตทำจะเป็นไฟต้องตาเป็นตะมวนเป็นตะมวน
ขอบพระคุณมากมายครับฝากติดตามแอนอรดีแฟนเพจแล้วก็เพจบอย ศิริชัยด้วยนะหมอลำใจเกินร้อยนะครับ
ใช่ค่ะฝากติดตาม ทุกๆช่องทางเลยนะคะ ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้ค่ะวันนี้คำพูดใดกิริยาท่าทางอันไหนไม่สมควรต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ อยากจะให้ทุกท่านมีแต่ความสุขค่ะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ
ขอทุกท่านรวยๆนะครับ ขอให้มีเงินล้านในกระเป๋า